เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาเปิด mod ของตัวเองให้ดูกันนะครับผมซึ่งรวมๆแล้ว mod ที่ผมใช้คือมี 22 mod นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ Speed Costumer by p a c t a s i a นะครับผมสามารถเพิ่มความเร็วไดโนเสาร์ระดับความเร็วแสงได้เลยนะครับเวอร์ไป Awesome Spy Glass นะครับผมเอาไว้ส่องสัตว์นะครับถึงแม้ว่าจะส่องเขาขนาดไหนเขาก็ไม่รักนะครับ Auto Engram นะครับผมเรียนรู้โดยอัตโนมัตินะครับไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือหยอก Human NPC นะครับผม Mod NPC นะผมเผื่อคุณจะเหงากับไดโนเสาร์แล้วก็มาหาคนมากดีกว่านะครับ Creature Finder Deluxe นะครับผมเอาไว้ส่องหาไดโนเสาร์นะครับถึงแม้ว่าคุณจะส่องหาผู้หญิงมากมายขนาดไหนแต่เขาก็เป็นผู้หญิงที่ดีสำหรับคุณนะครับ Dino Storage นะครับผมเอาไว้เก็บไดโนเสาร์นะครับ V2 ด้วยนะครับเผื่อบางทีไดโนเสาร์บ้านคุณมาเยอะก็เก็บไว้ในโปเกบอลเลยนะครับ Dino Healing Brew นะครับเอามาทำไมก็ไม่รู้นะครับ Lazy Spoiler นะครับช่วยเร่งกระตุ้นเนื้อเน่านะครับประมาณนี้เลยหลักๆก็คือทำ narcotic นั่นเองนะครับ Ark Nucleus นะครับผมเอาไว้เสกสัตว์จะเป็นนะครับไม่โกงนะครับในซีรีส์นี้ไม่โกงนะครับสบายหยอก Refining Gas Force นะครับบางทีอาจจะเป็นเตาของ original นี่มันเก่าแล้วครับได้เวลาหากิ๊กใหม่นะครับอันนี้คือร้อนแรงกว่าเดิมนะครับ Dynamic Structure นะครับเอาไว้ทำกำแพงบ้านสูงๆนะครับ Structure Plus นะครับ Plus S บวกด้วยนะครับ เป็นของที่เรียกได้ว่าบวกมาจาก original โหดขึ้น 2 เท่าประมาณนั้น Ultra Stash นะครับผมเก็บของได้เหลือๆนะครับช่องอาจจะเยอะกว่าหัวใจหน่อยแต่หัวใจก็มีสำหรับเธอคนเดียวนะครับ More Narcotic More Track Arrow Combine V3 นะครับผมโดนนี่สลบเลยนะครับผมหมายถึงหมัดผมอะตรงเข้าหน้าคุณเลยหยอก Awesome Teleport นะครับคุณสามารถวับไปที่ไหนก็ได้นะครับผมยกเว้นในใจเขา Classic Fire นะครับที่จริงไม่ต้องมีก็ได้นะผมสามารถอัปเกรด speed ของพวกนกพวกสัตว์บินได้นะครับผม Advanced Defender นะครับผมไอตัว CIWS นะครับผมที่โคตรโกงนะครับแล้วก็ผมก็ใส่มางั้นแหละคงอาจจะไม่ได้ครับหรอก Ark Supreme นะผมอันนี้คือที่เราเล่นอยู่นะครับไม่ใช่แบรนด์รองเท้าหรือแบรนด์เสื้อใดๆนะครับ Ark Supreme Flyer Expansion นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นพวกสัตว์บินเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าใส่มาทำไมผมใส่ตามยูทูบเบอร์เขาเล่นกันนะ Upgrade Station V 1.8 นะครับผมเป็นการอัปเกรดของต่างๆนะครับผมแต่ถ้าคุณจะอัปเกรดตัวคุณนะครับให้ลุกขึ้นออกจากเก้าอี้แล้วไปศึกษาหาความรู้ออกกำลังกายนะครับผมเพื่อตัวคุณและชีวิตอนาคตครอบครัวของคุณลูกหลานคุณนะครับ Look Picker Upper นะครับเอาไว้ที่แบบว่าเวลาตายแล้วจะมีสีขึ้นมานะครับผมใน part ที่แล้วที่เราให้ดูกันนั่นเองนะครับ Paleo Ark Legendary Expansion นะครับผมอันนี้คือของเพื่อนๆที่คอมเมนต์มานะครับผมก็ใส่มาแล้วกันผมจะไม่ใส่สัตว์เยอะนะครับหมายว่าจะเล่นเป็นแค่ mod หลักก็คือ Ark Supreme เลยไม่เอา mod ไดโนเสาร์อื่นเข้ามานะครับผมเพราะว่าอะไรไดโนเสาร์มันจะเกิดซ้อนทับกันนั่นเองนะครับผม เพื่อนๆลองนึกภาพนะครับ มีกล่องอยู่10ใบนะครับผมเอาของเนี่ย ชิ้นหนึ่งเนี่ย เอาของจาก product หนึ่งเนี่ยใส่ไปในกล่องทั้งหมดเลยนะครับผมมันก็จะมีแค่ของ product นั้นใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่ามี product อื่นด้วยเนี่ยอย่างเช่นเป็นไอติมมานะผมต้องเอาแยกกล่องก็แบ่งครึ่งกันใช่ไหมก็จะเป็นของ Supreme อันหนึ่งแล้วก็ไอติมอันหนึ่งนะครับแต่พอเวลามี product ที่3ขึ้นมานะครับผมก็ต้องแบ่งเป็นกล่องไอติมอีกแล้วก็แบ่งเป็นกล่อง Supreme นะครับแล้วก็แบ่งเป็นกล่องไม้เสียบไอติมนะครับผมหมายความว่า product ของเราเนี่ยที่ใส่กล่องมาเนี่ยกล่องมันจะเหลือทรัพยากรน้อยนะครับผมทำให้ทรัพยากรของ product หนึ่งเนี่ยออกมาน้อยนั่นเองนะครับผมมันเต็มแค่10นั่นเองนะครับก็หมายความว่าเล่น mod เดียวดีกว่านั่นเองนะครับผมตามที่เข้าใจไม่งั้นไดโนเสาร์มันแย่งเกิดกันนะครับเอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ part ที่3แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปออกตามหาแร่กันนะครับผมแร่ copper นั่นเองนะครับ คือผมไปดูในคลิปต่างชาติมานะครับผมมันอาจจะต้องหาจากกาชานั่นเองนะครับหรือไม่แน่ก็ไปหาขุดเอานะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดตรงไหนบ้างนะสิเราไปเก็บ airdrop ก่อนแล้วกันนะครับดูจากทรงแล้ว นี่คืออัดต่อจาก part ที่2เลยนะครับผมก็คือยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย นะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมาก็ขออภัยด้วยครับยังไม่ได้ดูเพิ่มเติม ปืนเหรอ เราคงไม่ต้องใช้หรอกมั้งนะฮะ เราไว้ข้างๆบ้านนี่แหละตกแต่งสวยดี airdrop นั่นน่ะสิแล้วเราจะหาแร่พวกนั้นจากไหนกันนะ คือมันจะเป็นสีแร่เฉพาะมันอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้ชนิดเหมือนกันว่ามันต้องใช้ไหนขุดอันนี้มันก็ขุดไม่ได้นะ เดี๋ยวขอบินหาเรื่อยๆก่อนนะครับเผื่อเจอแร่อะไรแปลกๆนะ แร่นะ Farming Seed ไม่ใช่ Structure Weapon Tool Delta ต้องใช้ Infused แร่อันนี้ไปเผาแล้วกันเอ้ยไม่ได้เหล็กเนี่ยเราต้องเผาในเตาเดียวกันนะครับผมไม่งั้นมันจะเป็นคนละมอดมันจะทับกันไม่ได้นะครับ หรือว่าอาจจะต้องไปฆ่าโกเลมนะครับผมมันมีไม่กี่วิธีนะครับ ไปดูก่อน โอ้ยบินส่องหาแถวนี้เผื่อเจอ หินลักษณะแปลกๆนะครับ โอ้มันจะไล่ผมหรือเปล่า เราจะหาจากไหนกันนะเนี่ยเอ้ยอันนี้ต้นอะไร สะดุดตาสะดุดตา มันฝรั่ง แท็บเลย นี่อะไร อุ้ยเดลต้าเดี๋ยวผมฆ่าไปก่อนแล้วกัน ผมฆ่าไปก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นภัยต่อเราในภายภาคหน้านะครับ ผมฆ่าไปเลยแล้วกัน ลงจอดก่อนเลย โอ้ได้เวลเยอะอยู่นะ โอเคลงจอดนะครับ ไปไหนละศพสลายไปแล้วนะครับ โอ้ เลือดตั้ง5 ล้านเลย โอ้มันโจมตีด้วย มันจะยิงพลังใส่ปะ หวังว่าจะไม่มีนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะยืนตรงนี้สักครู่นะครับเดี๋ยวผมเข้า YouTube กับ Google ก่อนแล้วก็ ลองดูอีกทีว่ามันมีวิธีหาหรือเปล่านะ
A few moments later.
เอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวผมว่าช่างแร่มันไว้ก่อนแล้วกันนะครับในเมื่อหาไม่เจอผมว่า กลับบ้านก่อนดีกว่านะครับไปดูว่าเราสามารถ craft อานได้หรือเปล่าถ้าเรา craft อานได้เดี๋ยวผมจะ craft narcotic ที่เป็นพวกสัตว์มอสเนี่ยแล้วก็ไปจับสัตว์มอสกันดีกว่านะครับ พามาเลยไหมล่ะ แต่พวกนี้มันก็ต้อง มีอะไร หินธรรมดามาดูกันนะครับ saddle ของเดลต้านะครับใช้พวกหนังนะฮะ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย ชายฮอนนะครับเดลต้าไดโล เฮ้ยไดโลขี่ได้ด้วย ไม่มีตัวบินเลยเฮ้ย พาโน่เหรอ อันโลโอเค เรามาดู kibble ก่อนเลย kibble ต้องใช้ Delta Essence Delta Honey เราต้องไปดูอีกว่า Delta Honey หายังไงแต่เราครับ Delta Essence มาก่อนแล้วกัน แล้วก็ craft เป็น flower อย่างนี้นะครับ เราต้องไปหา Delta B นะครับ เหล็ก ไปเผา มันไม่มีใน YouTube ไม่มีอธิบายว่าเราหาได้อย่างนั้นยังไงนะครับ เราจะต้องไปตีโกเลมนั่นแหละ แต่เราจะตียังไงนะสิ เดี๋ยวผมไปจับผึ้งก่อนแล้วกันนะครับ เรา craft นี่ craft มาเลย แล้วก็ craft เป็นระดับสีฟ้านะครับ น่าจะแรงขึ้นมาหน่อยนั่นเอง เอาแหละเป็นตัวไหนตัวหาตัวนี้ปะ B นะครับคำว่า B ดัง B Alpha โอเค Prime G Prime Alpha Electric Delta Delta นี่ อยู่ตรงนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีจำนวนตรงนี้ด้วยตรงนี้อีก เดี๋ยวเราไปตรงนี้ดีกว่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดว่ามันจะมีกล่อง drop นะครับ เราจะไปขุดกล่องกันดีกว่า อุ้ย ไกลนะ craft costume ดีกว่า อยู่ทรงละ สัก 400% หนึ่งอัน จัดมา เตรียมเสบียงมาหน่อย โอเค โอเค arrow นะครับขาเป็นระดับนี้ ค่าสลบอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะว่า B มันจะจับยังไงกัน เราเอาไดออร์แกนิกมาหรือเปล่าตะกี้ ถ้าจะไม่ผิดไปไหนแล้ววะ เราไปใส่ไหนวะ หรือว่าอยู่ในตัวนกออร์แกนิก ของดีนี่ไง เอาไปใส่นี่นะครับได้มา3อันอ๋อชิ้นละ3ชิ้นละ1ไม่ใช่ชิ้นละ3เอาโซยน้ำก่อน หรือว่ามันอาจจะเพิ่งอัปเดตมาใหม่หรือเปล่านะครับผมในส่วนของที่เรียกว่า copper เพราะว่า Mod Supreme เนี่ยมันอยู่ในช่วงเวลาของการพัฒนา แล้วหมายความว่าอะไรเราอาจจะเล่นเวลาไปแบบเสียเปล่า ไม่นะไม่นะ ยุ่งแล้วทีนี้ ถ้าผมเล่นไปเสียเปล่าเนี่ย เดี๋ยวพวกแมลงอะ แมลงตีตายยากเลย ต้องอัพ damage นะครับรู้สึกว่าตัวเลขมันจะขึ้นมาเวอร์มากเลยนะครับแต่มันก็ไม่ได้โจมตีแรงอะไรขนาดนั้นน่ะ น่าจะ bug นะ จริงด้วย เดี๋ยวเราใส่ costume ให้ก่อน แบบพุ่งแบบความเร็วแสงอ่ะ เฮ้ยนี่ปะ ใช่ปะใช่ปะ อุ้ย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  เอาละเอาละเอาละ เอาซันเฟอร์ เฉยเลย แลกกันมาถัน แล้วผมจะหาได้จากไหนมันจะมีเป็นแบบแร่คล้ายๆคริสตัลด้วยนะครับผมซันเฟอร์เกิดเต็มเลย แล้วผมควรทำอย่างไรดีครับ นี่กาชา ผมจะกลับจับกาชาด้วยดีกว่า น่าจะช่วย drop อะไรเราได้นะครับ กาชาน้องจ๋า พอปะ พอปะ โอ้ยแรมจะกลางแล้ว โจมตีไว้มันโจมตีไว้ โอ้ยอย่าละอย่าละ นี่ขึ้นเลย หามุมยิงก่อน กาชาน่าจะช่วยได้นะครับ ฮึบ โดนไหม ไม่โดนช้าเกินไม่จับละ เดี๋ยวไปดูผึ้งก่อนดีกว่า มาจับอย่างนี้มันเสียเวลานะครับเสียเวลาทำมาหากินเอ้ย อะไรตายนั่น เจอพวกสัตว์อัลฟาด้วย เฮ้ยเดี๋ยวผมจะตีให้ตายดูนะเผื่อจะได้ของมา ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าจะได้ของหรือเปล่า ตายไปได้เป็นอัลฟาคริสตัลมานะครับ ผมไม่กล้าลงไป ใส่นัวกับมันอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่น่ายุ่งเลยนกตาย ไม่สนเลยไม่น่าสนเลย ทำไงดีล่ะทีนี้ เดี๋ยวผมต้องกลับไปเอาอานก่อนแล้วก็จับตัวใหม่มา เอาละเอาละ โดดไปอุ๊บ วิ่งวิ่งวิ่งเลยทำเวลา ไม่น่าสนเลย <laughs> อย่าสนนะทีหลังอย่าสน ไปแล้ว มันจะหาตัวจากที่ไหนได้นะ ก็สวยจัด ด้านหน้านั้นได้ไหม ได้อยู่เวล90นะครับ ตัวนี้มีเผ่าคน เดลต้ากับเผ่าคนธรรมดา เฮ้ยอย่านะ มาดิ ล่วง เดลต้าคิบเบิลกับเดลต้าฟลาเวอร์โอ้ยได้เลยเหรอ แสดงว่าผมต้องกลับไปเอาไม่ต้องกลับไปเอาก็ได้ไปจับตัวอื่น นะครับใช้เดลต้าฟลาเวอร์ก็ได้เพิ่งรู้ ตื่นเร็วตื่นเร็วน้องพี่จะได้ขี่ไงจะเที่ยวท่องโลกวันพีซกัน stat ผมอาจจะเพิ่มทีละน้อยนะครับแต่ว่าเลเวลตันอยู่ที่ประมาณ200กว่านั่นเองมันก็จะเยอะนะถ้าเวลตันนะ โดโดมันน่าจะ มีอะไรผลนะ เอาละเดินทางมาถึงแล้วครับ มันอยู่ในเกาะนี่เองนะครับเดี๋ยวผมมาฟาร์มกล่องตัวนี้ก่อนนะครับ กล่อง ดอกไม้จ้า ไม่จ้า ฮึบมา เข้ามาอย่างลึกเลย เอาเลยเดี๋ยวผมจอดเรือไว้แถวๆนี้ดีกว่า นี่ไงท่าจอดพอดีเลยอุ้ยเบรกเบรกเบรก แหลมเฟี้ยวเลยนะครับ ไปดีกว่า stop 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 ปึก โอเคนะครับ เดี๋ยวลงมาจับโดโด้ดิ จับโดโด้ สลบไหมไม่ยัง นั่นหนึ่ง สลบ ด้วย เดี๋ยวเราไปเอา rare flower มานะครับ เอาแหละเดินทางมาถึงบ้านของเรานะครับ อุ้ยกินข้าวก่อนกินข้าวกินน้ำมันก็พอดีเลยนะตรงนี้มันมีบ่อน้ำให้นะครับ เดี๋ยวกินน้ำดิ drink water ไปเลย อ้าวลงไปถล่มบ้านหมดเลยตรงนั้นน่ะ ว้า บ้านพังหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้เราเก็บไว้ในนี้ก่อนนะครับเป็นสำรองเอาไว้เผื่อไว้ใช้ เรามาดูกัน summon bee เดี๋ยวอันนี้มาด้วย rare flower ครึ่งหนึ่ง อุ้ยหนักนะเนี่ยขึ้นมาแล้วหนักเลย เอาล่ะเรามาดูกันนะครับเป็นเอานี่ก่อนเดลต้าก่อน ประเภทเดลต้า มันจะผลิตน้ำผึ้งให้เรานั่นเองนะครับ ต้องใช้ delta flower เอาไปเลยจ้ะ 10 อันนะจ๊ะ แล้วก็ นี่ด้วยผึ้งนี้ ก็ต้องใช้ฟอส แล้วผมมาวางอะไรหน้าบ้านเนี่ย นี่มานี่ตามมา อยู่ในป่านี้แล้วกันมาสิงสู่ในป่านี้นะ ให้มาสิงสู่ในป่านะผมเสียงดัง โอเคไฟเหมือนกันใช่ไหม อยู่นี้แหละ parachute เหรอ parachute นี่ผม เอาไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อบางทีโดดลงจากภูเขาไปเลยเงี้ย รู้สึกว่าเราจะได้โดดบ่อยนะครับช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน X8 จ้า ไปครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับผมช่วงนี้อยู่ดี
จะออกเดินทางนะครับ
เหมือนว่าไมค์มันจะช็อตนะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมพยายามที่จะตัดออกมาเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันช็อตหนักจริงๆไม่ไหวเลย
ตรงไหนนะกระโดดไป ทางนี้ ไปเลย เลี้ยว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 หน่อยเลี้ยวหน่อย ทางนู้นทางนู้น นะครับโดโด้เราอยู่ทางนู้นนะอย่าเลย เฮ้ยมันสร้างอารยธรรมกันแล้วตรงนี้ดีเลย เดี๋ยวมันเป็นบ้านใหญ่เราก็มาฟาร์มบ้านมันนั่นแหละเลือดถล่มหมู่บ้าน ถึง วุบ ฮูจุ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพากย์ให้ฟังนะครับผมคือช่วงนี้เนี่ยผมขับเรือมาเพื่อที่จะมาเก็บกล่องที่มันมีของพวกขวานพวกอาวุธอะไรพวกนี้นะครับผม
ตุ้ม โอ้ย ดีไม่เจอเมกะโลดอนฆ่ามากินนะครับ
เป็นหน้าไม้นะครับแล้วก็มาจับผึ้งบริเวณนี้ด้วยนะครับผมซึ่งกว่าจะจับผึ้งได้เนี่ยค่อนข้างที่จะทุลักทุเลเลยนะครับผมก็ตายไปรอบหนึ่งต้องมาเกิดใหม่บริเวณข้างๆนะครับผมแล้วก็มาเก็บของแล้วก็รีบซิ่งไปเลยนะครับผมซึ่งเวลาเราฆ่าผึ้งได้เราจะได้ตัว summon ของผึ้งมานั่นเองนะครับผมเอาละนะครับก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูต่อในคลิปกันเลยนะครับ
เจ้าโดโดเจ้าโดโดเจ้าโดโด มันจะให้อะไรเราอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ กินไปเลย เอ้าก็ให้ Delta Flower ไปแล้วอ่ะ โอ้ยต้อง kibble เท่านั้นเหรอ เสียใจด้วยแล้วกันตายซะเหอะ แม่เสียดายนะครับผม เอาไว้เจอกัน part หน้าเลยนะครับผมก็ไว้ค่อยไขปริศนากันแล้วกันนะครับผมว่าแร่ copper มาจากไหนนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับรักทุกคนครับจุ๊บๆไว้บ้านใหญ่วะ